ว่าด้วยเรื่องของหัวปลีนะคะ ก็คือไอเรามันเป็นคุณแม่ปั๊มนมไงแพรวกินหัวปลีวันละหัวเลยเพื่อที่ต้องการบำรุงน้ำนม เพราะว่าเป็นอย่างเดียวที่แพรวสามารถกินได้และกินได้แบบสนิทใจที่สุดแพรวกินหัวปลีวันละหัวเลยนะแพรวบอกเลยแพรวซื้อมาปุ๊บปุ๊บซื้อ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 จนกินไม่ทันทุกคนล่าสุดคือแมงหวี่เข้าบ้านไม่ได้ละแพรต้องเปลี่ยนเมนูบ้างแล้วคือ1เดือนที่ผ่านมาแพรกินแต่เมนูหัวปลีมาตลอดจนตอนหลังเหมือนกับว่ามันเริ่มเป็นปัญหาในบ้านเราก็ต้องเปลี่ยนอาทิตย์นะเรามาลองทำน้ำหัวปลีดูดีกว่าอ๋อแล้วก็ความพิเศษของหัวปลีเรานะเราจะใส่ขิงด้วย
หัวปลีผสมน้ำขิงใส่มะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง
มาดูซิว่ามันจะกินได้เปล่าเริ่มแรกนี้เรามาปอกหัวปลีก่อนเลยหัวใหญ่ขนาดเนี้ยปอกออกมาจะเหลือได้เท่าไหร่เชียวก็ดีแล้วแหละที่เขาขายนะ5 บาทแล้วปอกไปเยอะมากกว่านี้มันจะไม่เหลือราคานะลูกใหญ่แค่ไหนก็เถอะอันนี้เราใส่เกลือไว้แล้วนะคะอันนี้เราก็จะไม่ต้องหั่นสวยมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปต้มแล้วก็ไปปั่นอีกไอเนี่ยไอเกสรสีดำอันนี้แพลไม่แน่ใจว่ากินได้ไหมแต่แพลขอทิ้งแล้วกันเนาะเพราะว่ามันกวนใจเวลากินมากเลยเครื่องดื่มนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นสมควรว่ามันดูเข้าท่านะก็แบบเราสามารถทำเอาไปเยี่ยมให้กับคุณแม่เพิ่งคลอดก็ได้นะเพื่อกระตุ้นน้ำนมเขา ต่อไป ขิง ขิงนี่เขาต้องปอกเปลือกไหมลองปอกดูก่อน มาต่อไปมาทำน้ำกันดีกว่าอันนี้แพลใส่เกลือไปบ้างแล้วนะเราจะใช้น้ำ1 ลิตร แต่อันนี้แพลขอใส่เกินหน่อย ขิงด้วย1หัวไปเลยเรียกอะไรนะ1แง่งนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ เราใส่ขิงไปก่อนเลย มาค่ะ คิดว่าขิงเอาไปปั่นรวมได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นขอตักกากตรงนี้ก่อนอู้นี่แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกคัดหน้าอกแล้วนะเนี่ย เกินไปอันนี้ก็เกินไปจะถามว่าคุณพ่อไปไหนนะคะคุณพ่อเลี้ยงลูกอยู่ข้างบนกำลังฝึกให้น้องนอนยาวอยู่หัวปลีอ่ะก่อนหน้านี้ที่ถกเถียงกันนะทุกคน
คือมันไม่ได้ดำตอนที่มันอยู่ในน้ำแช่ แต่ว่ามันไปดำตอนที่แพลเอาลงหม้อหรือลงกระทะไปแล้วซึ่งแพลก็ไม่รู้ว่าแพลทำผิดขั้นตอนตรงไหน แต่ว่าบางรอบที่แพลทำก็ไม่ดำ บางรอบทำออกมาแล้วก็ดำทำไมอ่ะแพลผิดอะไรอ่ะ
อ่ะอันเนี้ยก็ไม่ดำอันเนี้ยคือน่ากินมากน่ากินสดๆมาก ต้มทิ้งไว้สัก10 นาทีก็ได้ข้างนอกฝนตกหนักมากเลยไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหมอ่ะ แล้วทำไมรอบนี้หัวปลีไม่ดำล่ะเอ๊ะหรือเพราะไฟใช้ไฟแรงหรือเปล่าหรือว่าแพรทำถูกสุดตรงไหนหรือทำไปบ่นไปอ่ะใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกแพรหน่อยนะแพรก็หัวจะปวดกับหัวปลีนั้นเหมือนกันบางทีกับว่ามันดำเกินไปจนรู้สึกว่า แพรกินไม่ลงอ่ะแต่แพรต้องกินเพื่อที่แพรอยากให้มีน้ำนมให้ลูกกินอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมปั่นละ ไปปั่นเลยจ้า ใส่ขิงลงไปด้วยที่ต้มไปก่อนหน้านี้ ใส่บางส่วนพอแพลจะใส่ตัวนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลหญ้าหวานมันหวานมากนะตัวเนี้ยก็จะใส่แค่1ช้อนแถมก็ได้แพลชอบแถมกินแบบนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนหรือเบาหวานหรืออะไรเลยนะทุกคนวันหนึ่งคนเราอะกินน้ำตาลได้แค่ไม่เกิน6ช้อนชาหรือ24กรัมต่อวันลองดูข้างขวดได้นะมันจะมีบอกเราจะได้กะได้ว่าวันหนึ่งกินน้ำตาลไปมากน้อยแค่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้แต่ตอนท้องแพรกินหวานแค่50นะ หลายคนแบบเป็นห่วงว่าแบบจะเป็นอะไรไหมระวังเบาหวานตั้งครรภ์ไม่ต้องห่วงค่ะหวาน50อ่ะ3ช้อน จุกไปเลย มะนาว1ลูกพอไหม ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นมันก็จะแข็งอย่างเงี้ยนะแล้วเราจะเอาน้ำลงไปปั่นผสมด้วยนิดหน่อย ชึบ ชึบนะทุกคนคิดว่าออกมารสชาติจะเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลยอะทำครั้งแรกอ่ะไปลองดูซิว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง เอาตรงนะ คนกรองกากออก เดี๋ยวเราจะกรองใส่ขวดทิ้งไว้ นี่คือน้ำหัวปลี เฮ้ยอร่อยเลยอะรอบนี้อร่อยเลยอะอร่อยจริงคือแบบน้ำผึ้งมะนาวทุกคน พอดีอะมันน่าจะเป็นน้ำนมรอบต่อไปให้แพลวได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อฝากแพลวก็จะแนะนำตัวนี้เลย Plenty Drink นะคะทุกคนคือช่วยบำรุงกระตุ้นน้ำนมดีมากใครขี้เกียจทำแบบนี้นะคะสั่งกินได้นะคะกับอันนี้เดี๋ยวใส่เพจให้แต่ว่าแพลวเป็นคนชอบหาทำไงหลายๆคนก็น่าจะรู้เนาะหาทำไปเรื่อยแต่รสชาติไม่เหมือนกับเขาของเขาอร่อยกว่าใครชอบคลิปนี้แล้วไปลองทำตามก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ